คุณแม่ เป็นจั่งใดครับ
เป็นอิหยัง
คุณแม่ว่าคุณแม่ได้ได้เลขมานะ
โอ้ยก็เลขฮะเลขบ่
ครับ
เลขได้ห้าสี่หั้นฝันฝันว่าผู้เฒ่ามาบอก
ฝันว่าผู้เฒ่ามาบอก
อืมมึงซื้อเอาแหน่เด้อเลขห้าสี่อีหล่าเลาว่าแต่ว่าบ่เคยฝันจักเที่ย
บ่เคยฝันจักเทื่อ
อืมแล้วก็บ่บ่ซื้อเลขอีกซ้ำ
บ่ซื้อเลขอีกซ้ำ
อืมคนบ่ซื้อเลขซื้อเบอร์
คนบ่ซื้อเลขซื้อเบอร์
อ่า อืมห้าสี่อีหล่าเลาว่า
อ๋อ คุณแม่อายุเท่าใด อายุเท่าใดครับ
ตามตามธรรมดาอายุธรรมดามันห้าสิบห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
ห้าแปดห้าเก้า ฮ้วย
อืม
แม่นมันสิออกแปดห้าแปดเก้าบ่
จักแล้ว
ห้าสิบแปด
อืม
ห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้า
อืม
ฝันว่ามีผู้เฒ่ามาบอกเลยเนาะครับ
อืมอันนี้แม่เฒ่ามาบอกอันนี้กับอันนึงก็ฝันเห็นแฟนพ่อใหญ่ยุนคันฝันเห็นแฟนนี่มันสิมีแปดแต่ว่าที่แปดหยังก็บ่รู้ฝันเห็นเลายามใดนี่สิคิ้วเดะ
อ๋อ
มีแปดงวดก่อนนั่นเห็นบ่อันเลามาบอกเลามาเขียนใส่หน้ากระจกไว้นี่
อ๋อ เขียนใส่หน้ากระจกไว้เลย
อืมแปดแปดแปดแล้ว
ออกอีหลี
ก็ออกอีหลีบ่ซื้อพอบาท
บ่ซื้อพอบาทเป็นคนที่บ่เล่นเลข
เออ ก็คนบ่ซื้อเลข
คนบ่ซื้อเลขแต่ว่ามาเข้าฝันบอกแปดแปด
เออบัดนี้ก็ได้โทรไปหาลูกลูกก็ไปหานั่งซื้อใบลอตเตอรี่มื้อนั้นบ่มีใบตะใบลอตเตอรี่พอผ่านมาเลยในกรุงเทพอยู่สำโรงบ่ผ่านมาเลย
อ๋อ ครับ บ่ผ่านมาเลย
เอออิหยังข้างล่างข้างบนแปดแปดบ่ข้างล่างมันสิแปดศูนย์แปดหนึ่งพู้นแหละนี่ล่ะงวดนั่นล่ะงวด
อื มครับ งวดที่มันออกแปดแปดแม่นบ่
เอองวดที่ออกแปดแปด
แต่ว่างวดนี้ฝันว่าผู้เฒ่ามาบอก
อืมงวดนี้ฝันว่าได้ห้าสี่กัน
ฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกห้าสี่
อืมห้าสี่ตัวเดียวคงๆเท่านั้นล่ะ
โอ้ ผู้เฒ่านี่เป็นผีบ่ ผีบ่
ก็สิเป็นผีนั่นตั่ว
อืม
ก็สิเป็นผีนั่นตั่วผู้เฒ่าย่างมา
โอ้ ย่างมามาบอกเลยตัวเดียวโคโลเลย
อืมก็ได้มาย่างมาตัวเดียวเลยโคโลนห้าสี่เลยแล้วอะ
อื
บ่ฝันแต่คนบ่ซื้อเลขซื้อเบอร์เนาะมาบอกก็มาบอกคนบ่รู้ซื้อเลขซื้อเบอร์
ม อืม พู้นใส่แหวนทองอีกสามสี่วงพู้น
อืม <chuckles>
นี่นะครับ ก็คุณแม่ฝันนะครับ ฝันบอกว่ามีคนแก่มาบอกนะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ ห้าสี่ ห้าสี่ ท่านฝันนะครับ ฝันว่ามีคน คนแก่นะครับ คนแก่ คนแก่คนเฒ่า จักตีเป็นตัวใดเนาะ แต่ แต่ว่าถ้าฝันคิ้วก็คิ้วอีหลีแต่คนฝันใดนี่
อืม
ห้าสี่
ห้าสี่ได้มาตัวเดียว
อืม เลขห้าสี่จะเป็นเลขออกยากจักหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นอยู่
มันสิห้าสามบ่ มันสิลดบ่มันสิเพิ่ม
จักสิหาจักสิ
ผีบอกหนคนบอกขึ้น ผี ผีบอกหน แต่ว่าผีบอกหนนี่เขาให้ซื้อรถเดะ
จักสิซื้อหยังบ่รู้แนวคนบ่รู้เลขซื้อเลข
ห้าสาม ห้าสามห้าสี่
ห้าสามห้าสี่ห้าแปดหมู่นั้นล่ะซื้อไป
ซื้อตามอายุคนฝันเนาะ ห้าแปด
เออซื้อตามอายุคนฝันห้าแปดห้าเก้านั่นล่ะ
โอ้โห
ก็คนบ่รู้ซื้อเลขซื้อเบอร์เนาะ แต่ว่าเห็นบักบักน้ำแข็งมันยังเว้าอีแม่ลานนี่บอกเลขคิ้วคิ้วแต่ว่าไปซื้อของบ่ถูกมันน่ะ ซื้อ
อืม
มันถือสิถือจั่งใดซื้อบ่อั่นบ่กลับบ่หยังมันน่ะ
ครับ
บอกมันยามใดก็บอกมันยามใดก็เลขออกก็ออกออกคือว่าออกอยู่ ถูกเลย แต่ว่ามันหักบ่ถูก มันมันมันออกข้างบนเดี๋ยวมันก็ซื้อข้างล่างซื้อข้างล่างก็ไปออกข้างบน
อ๋อซื้อบ่ถูกเองบ่ยอมซื้อล่างซื้อบนเนาะ
เออ มันซื้อกัน
เออ
มันว่าล่างกับมักล่างเนาะ
บัดเลขออกมามันค่อยเว้า อืม
ซื้อเลขบ่กลับ
แม่ลานฝันคิ้วอยู่เด้พุ่นน่ะ
อืมอันนี้คุณแม่ชื่อว่าจั่งใดก่อนชื่อผมสิได้เอิ้นชื่อถูก
สำราญ
คุณแม่สำราญ
แม่สำราญ
แม่สำราญฝันว่ามีคนมาบอกหรือมีผีมาบอกหรือมีคนสถาบันเฮาก็ว่าผีแหล้วเนาะ
ก็สิแม่นผีแต่ผู้เฒ่าเนาะ
อืมฝันว่าคนแก่มาบอกนะครับตัวเดียวเลยนะครับห้าสี่นะครับห้าสี่ท่านผู้ชมทางบ้าน
อืม ห้าสี่ตัวเดียว
ก็ลองนำไปพิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าเลขห้าสี่อยู่ในใจหรือเปล่าคนฝันนี่อายุห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้านะครับ
อืม
คนฝันอายุห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้านะครับผีบอกหนคนบอกขึ้นนะครับอันนี้ผีมาบอกผีบอกหนคนบอกขึ้นเดี๋ยวจะซื้อขึ้นซื้อลงนะครับห้าสี่ห้าห้าห้าสี่ห้าห้าห้าสาม
แปดเออซื้อไป
อืมท่านถือก็อย่าลืมกันเนาะ
มันถือก็อย่าลืมกัน
ลืมมาอุดหนุนบ่ยากดอกครับมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยว
ลืมมาอุดหนุน <laughs>
เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับอยู่แถวนี้แหละครับเอาคุณแม่สำราญนะครับผมก็มาเคยมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านของท่านนะครับก็อร่อยนะครับอร่อยก็ถือว่าอร่อยเหมือนกันนะครับเป็นจั่งใดครับอยู่บ้านเฮาม่วนบ่
คนชุมแพคนนี้น่ะ
อืมบ้านอยู่ชุมแพ
เออ
คนชุมแพเด้
ชุมแพเมืองชุมพล
ชุมแพ
นี่ล่ะสิได้โชคนำคุณแม่นี่ล่ะงวดนี้
อืมชุมแพขอนแก่นพุ่นน่ะ
หนาวบ่ซุมื้อนี้หนาวบ่
หนาวยามมื้อเช้าอะกินอากาศเย็นอยู่ยามมื้อเช้าอากาศเย็นยามมื้อเช้าหนาว
อืมยามมื้อเช้าอากาศเย็น
อืม
นี่นะครับคุณแม่ตอนนี้ก็เก็บเก็บเม็ด
เก็บเม็ดหญ้า
เม็ดหญ้าดอกหญ้านะครับ
หญ้า
ดอกหญ้า
ดอกหญ้า
ของเวียนดอกหญ้า
อืม หญ้าออกจากข้าว
หญ้าดำๆตก
หญ้าดำๆน่ะเห็นบ่เม็ดดำๆ
มันมันแม่นหญ้าอันนะในมัน
ดอกหญ้าเม็ดหญ้า
ดอกดอกมันอืมดอกในมันในในเม็ดหญ้าน่ะ
อืมขายก๋วยเตี๋ยวนะครับผมก็มาอีเขียวผมเหมือนเดิมนะครับอีเขียวผมนะครับอีเขียวผมก็เลขใกล้เคียงกันกับคุณแม่เลยเด้เลขทะเบียนรถผมอะ
อืม
อืมสี่ห้าห้าสี่ได้เด้สามสี่ห้าสองเลยเด้เลขตัวเดียวกันเลยเด้
เลขรถ
บ่
ผมว่านำมาดนเลยเด้ครับเลขตัวนี้
มันมันบ่ออกจักเทื่อเด้สี่ห้าห้าสี่เด้มันบ่
บ่ออกออกยากเด้อืมออกยากวันนี้คันบ่นำออกเด้
ออกยาก
นั่นแหละผมว่าผมย้านมันอยู่นี่ผมได้นำบ่หยุดอยู่นี่
อืมนี่ล่ะ
ซื้อแม่มนำอีกวะ <laughs> นำอีกงวด
คันบ่นำเรามันออกเด้
ไปเห็นว่าอันแปดสี่บ่หันกูบ่นำเห็นบ่มันมาออกซ้ำ
ก็หั้นแหล้ว
ครับ
นำทุกงวดเด้ แปดสี่
เอาคุณแม่สำราญนะครับ
อืม
บอกนะครับ ก็ฝันได้ตัวเดียวเลยนะครับห้าสี่ท่านผู้ชมถ้าท่านใดชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เป็นได้แค่แนวทางนะครับ ผมย้ำนะครับว่าเราไม่ได้สนับสนุนนะครับ การพนันทุกชนิดนะครับ สนับสนุนนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อย่างน้อยก็เงินก็หมุนเวียนกลับมาหาพี่น้องประชาชนนะครับเงินภาษีนะครับ เงินภาษีก็แล้วแต่นะครับ ท่านใดจะนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงอะไรเราก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าผมเป็นผู้หานะครับ เป็นคนหาอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่หาแหละทั้งหาทั้งซื้อแหละครับ ทั้งหาทั้งซื้อด้วยนะครับ ก็หวังว่างวดนี้ก็รางวัลที่หนึ่งนะครับ จะอยู่กับแฟนช่องนะครับ อยู่กับทุกคนนะครับ ถูกกันทุกคนนะครับ งวดนี้จัดไปเลยนะครับห้าสี่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เน้นๆนะครับ ก็อย่าลืมกินข้าวก็อย่าลืมกลับนะครับ บางเหมือนกับแม่หมอหลายคนบอกว่ากินข้าวอย่าลืมกลับนะครับ กินข้าว
ต้องมีกลับ
มีกลับนะครับ
<chuckles>
กินข้าวก็อย่าลืมกลับนะครับ มีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับ มีขึ้นมีลงนะครับ เดินขึ้นอย่าลืมเดินลงนะครับ มันอาจจะห้าสี่ ห้าสี่ ห้าห้า แล้วก็ห้าสามนะครับ หรือจะเป็นห้าแปดอายุของคุณแม่นะครับห้าสิบแปดปีย่างห้าสิบเก้าปี เด็ดมากนะครับ ตัวนี้นะผมบอกไว้เลยนะครับ เป็นตัวเลขที่เด็ดมากนะครับ ผมเดินทางมาไกลนะครับ วันนั้นผมเจอที่งานเลี้ยงงานวันเกิดนะครับ แวบๆนะครับ คุณแม่บอกว่าได้เลขนะครับ ตัวเดียวบอกว่าถ้าอยากได้ให้มาตามเอาที่บ้านนะครับ ผมตามมาเอาถึงบ้านเลยนะครับ ผมจำได้นะครับ ผมอยากได้มาฝากแฟนช่องนะครับ ก็ตามมาถึงบ้านท่านเลยนะครับ งวดนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะโชคดีนะครับสำหรับตัวเลขนะครับห้าสี่ฝันว่าคนแก่มาบอกนะครับ ท่านใดชอบนะครับ ก็จัดเลยนะครับ งวดนี้ผมก็จะจัดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตรงกับทะเบียนรถผมเหมือนกันนะครับ ขึ้นลงแต้มเดียวนะครับ ได้กับทะเบียนรถเลยอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากนะครับ ขอให้คุณแม่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ตัวเลขก็ตามนั้นเลยนะครับ
สาธุ
สาธุให้คุณแม่อยู่เดมีแห้งเนาะอยู่น้ำหลวงน้ำหลานไปดน
<chuckles> จ้า อืม
อยู่ผู้เดียว
ๆอ่าเพราะเป็นหยังนะครับ
อืม
แล้วผมจะไม่อยู่เป็นหมู่หรอกครับ
เออมาโลด
ครับครับครับว่าอยากว่าอยากครับตามนี้เลยนะครับห้าสี่นะครับ
อืม
จัดเลยนะครับ แม่สำราญนะครับ ตัวเดียวเน้นๆ ไม่ต้องหลายตัวนะครับ เลขจัดให้เน้นๆ ขอบคุณทุกท่าน
ได้ตัวเดียว
อืม ตัวเดียวเลยเน้นๆเลยนะครับ
อยู่นี่นี่